ปอบกลิ่น เดินมาตึงกลองกลางบ้านจังโดดดังตูม แม่มาโดดกลองอยู่กลางบ้าน โดดกลองเจ็ดขึ้นไปตืบรุ่นอยู่เฮ้ย โจงก็ไม่ดีดวงก็ไม่ก้าวข้าง ไปโลกบกับพลัดลงบนหน้านี้ลงไปในคลองวะกบก็ไม่ได้สักตัววะ แม่เอ้ยมาโดดกลองไม่รู้ตอนไหนควายเด็กเราไม่ไปให้เลี่ยม คุณเราไว้เลี่ยมสักมันปลายเบ็ดแล้วไปปักไว้ให้ตั้งน้องแล้วปลักมึงลงไปในเพชรนะ แม่เอ้ยแม่ กิดบาบากลั่นกูจอบดำการ เฮ้อตีตำปลือมึงก็เวโยบ้านใจก้าวใจผู้อ่ะเรารับมาตึงเรือนนี้ได้กินข้าวไหมยังแต่หม้อโปร อีเบือนี้ตาแกงไม่หนาแหละข้าวก็ไม่อุ้งให้พวกกิน แกตายเล่ไปไม่ใจเย็นแต่ยังโจบกันกับแกงนะ ก็เราเล่นพอเป็นกาใจกาใจเลยไปว่าเจ้าลบหลุงอีกวันก็เนื้อ ใช่กาใจเลย เดี๋ยวได้จ้องคนอีเป็ดนู่เหล่าเมียไอ้เคยนู่ เออแล้วแม่เอ้ยแม่เล่นกันแก่ตาย อืมแล้วเมียกูก็จำไกลนั้นกูปรุงจะเลียตาม ซอยจะไหนก็ต้นไม่รู้จี วันโกนพอทำตายเออเล่นเก่งพอทำตายหนังตั้งวงพอทำตาหนังโยงเมียกูดังขึ้นว่ายว่ายต้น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  บูเล่นเก่งอย่างว่ามันต้นวุ่นไม่เล่นเลวแล้วใจแกมดังมันใจป้าหน้าไม่เอาตาเก้าไว้เนยอ๋อ ต้นเลยอยู่ใจเนี่ย อืม ลูกที่คุณและน้องยังไม่รู้ไรพื้น ไรมาเนี่ยคนเราชีวิตมันอยู่ปณิเป็น นะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเลย จริงมึงอย่าไปกินแรงมากทำวันนี้ดีที่สุดตั้งลูกตั้งเมียมน้อย แรงอยากกินไต เฮ้ได้เมียกี่คนก็ไม่เข้าใจไหน อ่าเนอ อันมึงว่าคนคนที่ได้ตุ่มเราไม่เข้าใจกันอ่าเนอรำคาญกับแม่ยาย ไม่ใช่รำคาญกับแม่ยายอย่างเดียวรำคาญนั่งใจบ้านกันนี่ ดังอีตาย น้อยนวลในอันนู้น
ว่าไง ทำไมในวัดสวนผลิตส้วมเต็มอ่ะ จะไปขี้ที่ไหน กลับไปขี้มาเก๊า
รวยเลยนั่งใจอันเออ อย่าร้องน้อย ก็เด็กลงล่างลง เน่งพุดเน่งเน่ง เคยตำหนุ่ยเวอ ตุยไล่ ลุงเตียงตำหนุ่ยเออรอยนั่นวะ อย่าร้องตลกแม่มึงไปเล่นเก่ง ค่อยร้องลูกเทวดาอันเอออย่าร้องนุ้ย อยู่กันไม่เข้าใจเออกูอยากได้ไตลูกน่ารักแบบนี้อันเออไอ้รบกันใจนักหน้ากับเมียคนคนโบ มึงว่าได้เมียคนหนึ่งก็ไม่ใจยังสมบัติเลยที่กูเอาประมนาม เอาประมนามเออเอาประมนามแล้วก็ดีใจดีอ๋อ จริงโยกองที่ยัง เวลานอนนอนปลอมกันสามคน ไอ้ในกูนอนตรงนี้เมียนอนนั่นแม่ยายนอนตรงนี้ แต่แม่ยายกับเปรตไม่รู้แกอึ้งจ้าว่าปรือจอยลังตีแกรับดีแล้วนี่พอกูจี้ข้ากลัวเมียแกเอ้ยกันนะ เอ้ยก็เอ้ยตั้งรับแล้วต้องรอมตกใจนะอยู่ที่เดียวกันเออนอนแรกเดียวกันนี่ มึงว่าคืนนั้นกูกลำมุกเจ้าว่าให้ใจรินรินหัวหน้ารับแม่นแล้วจังกลุ้นอยู่คลอคลอคลอ พ่อกูจี้ข้ากลัวเมีย ที่ตาได้เลยลูก หัวไม่ใจกันทีไหมเออเอ้า จอยตกใจเลยกู แกตามมาที่ตาได้ใจลงตัดยางอ๋อ กูว่าที่เนี่ยแม่ยายลงตัดยางแล้วว่างไปกูต้องให้นัดกับเมียคืนนี้หาเนื้อในในกันได้กันนานเลยไม่ได้ไม่ได้ใจกันทีอ๋อ พ่อแม่ยายลงจากบ้านมึงว่ากูว่าต้องไปพอแล้ว นี่เหมือนกับแกเกรงซอยไปรบกับกังกกในเครือกโบกอยู่ปักเต้าหลัก ไปนั่งตอกกังกกแล้วด่ากันอยู่ปักตึง ไอ้กางกอกเปรตไอ้กางกอกจัววะ ไม่รู้จักเกรงใจคนใหญ่คนแก่มาเอากันในเครือกกู อันแกด่ามึงว่าด่ากังกกครับ ถ้าแกด่ากังกกแต่แต่งกูนเออ พ่อเตะกังกกออกเสร็จแล้วคนข้างบ้านก็ติวบัด ซอยเบตัดยางฮักอ๋อป้าไม่แม่ยายกูหลับเอา กูนึกอีโกก็แล้วนี่กูว่าคงเคยฮักเลยมาหลับไอ้ชาติ อันนี้นั่งหลับเบ็ดปักเท้าว่างที่ได้ไป พ่อหลับเบ็ดเสร็จเจ็บแม่ยายใส่เกือกเดิน